วงดนตรีงานแต่งนะครับชื่อว่าวงหัวกะทิเป็นวงที่รับเล่นดนตรีงานแต่งแล้วก็ดนตรีพวกเอ่อ งานจัดเลี้ยงทั่วไปทั้งหมดจุดขายของเราก็จะเป็นวงดนตรีในแนวแบบอะคูสติกฟังสบายๆนะครับแล้วก็ คือจะเข้าถึงได้กับ ทุกเพศทุกวัยก่อนที่จะมีโควิด น่าจะเกือบเกือบสิบงานได้ครับต่อเดือนนะครับแต่ว่าพอพอพอช่วงมีโควิดก็จะเหลือประมาณเดือนละสองสามงานอยู่อยู่ยากครับตอนนี้อยู่ลำบากเหมือนกันครับเพราะว่า
ค่ะ
งานส่วนใหญ่ที่เขาจองมาก็จะเลื่อนเลื่อนแบบไม่มีกำหนดอะไรเงี้ยครับน่าจะเป็นเพราะว่ามาตรการของรัฐด้วยที่แบบว่าไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยครับ ก็คือ
อืม
บางบางส่วนก็แบบว่าไม่แน่ใจว่าจะจัดได้ไหมจะต้องขออนุญาตยังไงบางเจ้าก็จะมีแบบว่า
อืม
ไม่จัดแล้วอะไรเงี้ยครับลดสเกลงานลงไปไม่มีดนตรีอะไรส่วนใหญ่เขาจะ เอ่อเจ้าภาพเลือกที่จะแบบว่าไม่มีมากกว่าครับ ก็คือเลื่อน
อืม
ตัด ส่วนของ after party ออกมันมีการต่อรองมันมีทั้งการตัดราคาของในวงการเองด้วยครับก็คือ
ค่ะ อืม
เหมือนแบบว่า งานงานมันน้อยลงครับแต่ว่าจำนวนนักดนตรีมันก็ยังเท่าเดิมบางทีก็มีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ต้องแข่งขันในเรื่องราคาด้วยครับเราต้องมีการซ้อมต้องมีการ
อืม
นับเพลงแกะเพลงกันตลอดเวลานะครับแล้วก็
อืม
กว่าจะออกมาได้แต่ละโชว์เนี่ยก็ต้องมีการประสานงานต้องคุยกันกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวบางทีก็ จะต้องมีเพลงที่แบบว่าต้องเล่นให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เขาเรียกว่ามีต้นทุนในการทำสูงครับเนื่องจากว่าสเกลการร่วมงานของแขกก็จะต้องจำกัดลงนะครับแล้วก็
อืม อืม
เอ่อเรื่องของ งบประมาณด้วยนะครับก็ น่าจะลดลงแน่นอนครับ ก็ส่งผลกระทบระยะยาวแน่นอนครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงเองแล้วก็
ค่ะ
ตัววงก็จะต้องมีส่วนของเครื่องเสียง อะไรอย่างนี้ด้วยครับการเยียวยาครับที่ น่าจะ ได้มากกว่านี้อะครับเพราะว่าเราอย่างอย่างว่านะครับเราเราเป็น กลุ่มแรกที่โดนผลกระทบแล้วก็เป็นกลุ่มสุดท้ายที่ ยังโดนผลกระทบอยู่นะครับอยากให้อย่างน้อยเยียวยาก็ลงทะเบียนให้มันง่ายกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเจาะกลุ่มทุกกลุ่มอะนะครับนอกนอกจากนักดนตรีด้วยนะครับมันมันยังมีแบบพวกฟรีแลนซ์อื่นๆนะครับอย่างเครื่องเสียงอะไรเงี้ยก็โดนด้วยนะครับไม่ใช่แค่นักดนตรีอย่างเดียว
ค่ะ อืม